English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X นีน่าเป็นคนที่ป่วยบ่อยค่ะ ก็เลยทำประกันสุขภาพเอาไว้มาหลายปีแล้วค่ะ Financial planning is important. Financial planning is important. การวางแผนทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญ และแผนประกันที่นีน่าเลือกเอาไว้เนี่ยนะคะ ครอบคลุมทั้งสุขภาพ แล้วก็อุบัติเหตุด้วยค่ะ I always go for the best things. I always go for the best things. ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ
การซื้อประกันเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่คุ้มค่าสุดๆค่ะ
สุชาดาเหรอ ฉันขอปรึกษาหน่อยสิ คือฉันอยากจะซื้อประกันเพิ่มอีกอ่ะ I need to buy more insurance. I need to buy more insurance. ฉันต้องซื้อประกันเพิ่ม
มีตัวไหนดีๆบ้างล่ะ ฉันจะเอาไปลดหย่อนภาษีไง
ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ